ว้า หงายท้องเลยน้องดวงแม่แก้ว อุ้ยอุ้ยดูว่ายน้ำเก่งจังเลยตามแม่แบบเร็วมากเลย
แน่แน่แน่ไปไหนถอย แก้วถอย
แม่แก้วพาขึ้นละพาน้องดวงขึ้นแล้ว
ถอย
อ้าวน้องดวงยังไม่อยากขึ้น พอรู้ แม่ลูกคู่นี้เนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดชมคลิปของเราในรอบต่อๆไปค่ะ โอ้สาวๆจะเล่นน้ำไหมเนาะจะลงอาบน้ำกันหรือเปล่านะคะ ดูพี่รุ่ง ดูพี่รุ่ง พี่รุ่ง จะลงไหมเอ่ยน้องดวงจะลงไหมคะ ดูว่าใครจะลงอาบน้ำเนาะ ดูน้องดวง
เออเอา ไปโน่น
นานแม่แสนลงแล้ว นานแม่แสนลงอาบแล้ว อ้าวน้องดวง
เออ
อุ้ยอุ้ยสนุกเลย
เออ เออ สนุกเลย ขอเล่น ขอบขอบนี่พอ
มาเล่นกับพี่ลุงดีกว่า พี่ลุงค่อยๆลงลูกค่อยๆลง นาน ยังเหลือพี่ลุงอ้าวพี่ลุงยังไม่กล้าลง พี่ลุงยังไม่กล้าลง
เออแก้วมาลง
แก้ว อ้าว
เออ
อ่าแช่น้ำสนุกเลยแม่แก้ว แม่ฟ้า แม่แสนแม่แสนเล่นคนเดียวเลยค่ะแม่แม่ ระบำนะ
ไปดู
เต้นระบำอยู่คนเดียวเลย แม่แสนแม่แม่ลูกแม่ลูกเล่นด้วยกันนะคะแม่แม่
โอ้โหปลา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 
อะไร
ปลา
ให้ปลา
ปลากระโดดใส่ไฟฟ้า
เหรอไม่เห็นกับใครเลยเมื่อกี้ โอ้ ตรงนี้ปลาเยอะเหรอพ่อล้วน
นี่ปลาออกจากนี่
อะไรนั่น เขาเรียกอะไรพ่อล้วน
เป็ดตกปลา
ไม่รู้เหมือนกัน
อะ
เป็ดตกปลา
เอาไว้ไว้ไว้ล่อปลาไว้ไว้ล่อกุ้ง
อ๋อ ไว้ลอกกุ้ง
อ๋อไอ้คนที่ทำนี่คืออยากกินกุ้ง
อืมเขาไว้ลอกกุ้งเนอะค่ะ
คนที่ทำนี่คืออยากกินกุ้ง
อืม
ส่วนคนที่อยากกินปลาคือจะจับ
อืม
ว่าทำเป็นวงกลมได้เหรอคน ทีนี้พอดีได้ของเล่นมา เนี่ยหนูได้ของเล่นมาใหม่วงกลม
อืม ปูนทำไมเล่นปูนโอ้ยน้องดวง อุ้ยอุ้ยดูพี่รุ่ง อุ้ย เล่นให้หนำใจไปเลยวันนี้ โอ้ยน้องดวงดูน้องดวงว่ายน้ำพ่อล้วน เฮ้ยเก่งจังเลยลูกเก่งจังเลย
น้อยเนี่ยเนี่ย น้อย
ว่ายน้ำเก่งจังลูก
น้อย น้อย
พี่ลุงก็เล่นอยู่กับแม่นะคะ
มาเร็ว
อืมเล่นอยู่ฝั่งนู้น ว้า หงายท้องเลยน้องดวงแม่แก้ว อุ้ยอุ้ยดูว่ายน้ำเก่งจริงเลยตามแม่แบบเร็วมากเลย
แน่แน่แน่ไปไหนถอย
พากันไปไหนนั่น
ถอย ถอย ถอยเดี๋ยว
แม่ตอนหนูกำลังเดิน
ถอย
พ่อล้วนนี่นี่พ่อล้วนพ่อล้วนนี่พี่รุ่งทำอะไรของเขาเนี่ย
เนี่ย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 
แม่
ครับครับ
คือคือตอนคือตอนหนูลงลงใช่ไหมแม่แล้วแล้วหนูวิ่งอยู่ใช่ไหมแล้วหนูเผลอไปแล้วหนูเผลอไป
อืม
stop แล้วหนูก็ลื่นเลย
อืม
หนู หนูหนูมันมันห้ามหยุด stop แต่หนูให้ลืมดู
เนี่ย
หยุด stop ให้ผม
เนี่ยเนี่ย
มันหยุด stop มันหยุด
เนี่ย
น้องดวงอย่าเล่นของเขาลูก
เนี่ย เออ
ไม่น่าเอาช้างมาไว้ตรงนี้ พ่อน้ำที่อื่นดีกว่าพ่อ
แก้วแก้ว แก้วถอย
แม่แก้วพาขึ้นแล้วพาน้องดวงขึ้นแล้ว
ถอย
อ่าน้องดวงยังไม่อยากขึ้น พอล้วน เร็วๆหน่อย
เนี่ยลุก
แม่ น่ารักไหม
กุ้งหายหมดแล้ววะเนาะ
แม่ สวยไหม
สวยครับ อ้าวแม่แก้วแม่ม่อน
เนี่ย
พอล้วนแม่แก้ว
เร็ว เนี่ย พาเขาขึ้นอีก เออ
อาบน้ำก่อนจะได้สดชื่นไง
เร็ว
เล่นน้ำให้สบายสบายก่อน
เนี่ยเนี่ย
แม่ดูแม่รู้ว่าจะเหมือนดินแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ดินครับ มันต้องชื่อว่า โคลนดิน
ปาขึ้นเถอะเท่านั้นค่ำแล้ว
พามุด
มาแล้วมาแล้ว ยังเหลือแม่ฟ้ายังไม่มุดเลย
แม่ แม่หนูไปดูตรงนี้อ่ะ แม่หนูไปดูตรงนี้อ่ะ
ครับ
มามาใช่มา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  เนี่ย มา
แม่
อาบน้ำแล้วก็ปะแป้งนะคะ เล่นสปาก่อนปะแป้งก่อน โอ้ยโอ้ยทำอะไรลูก ฮะน้องดวง น้องดวง แต่ละเชือก โอ้ย เป็นตลบเลยเนาะ อ้าวไม่เซนก็ด้วยละลูกนั่น อืมดูไม่เซนค่ะ ดูน้องดวง น้องดวงจะปีนไม่เซนเหรอลูก ใช่เหรอหนูจะปีนไม่เซนเหรอคะ ดูค่ะแม่ โอ้ยเนาะ น้องโนยังไม่อยากไปเลยค่ะ ดูพี่รุ่ง พร้อมไปแล้วยังลูกน้องดวง แม่แม่อ่าแม่เซนรักกับแม่แก้วตาไปเลยนะคะ ยังเหลือสาวๆของเราไม่ไปเมื่อไรจะไปลูกน้องดวง หนูยืนกินยาเฉยเลยไม่ได้สนใจแม่เลยเนาะ ไปลูกไป ไปแล้วเขาไปกันแล้วแล้วลูกแล้วไปแม่ฟ้าพาเด็กๆไป โอ้แม่ฟ้า แม่ จักเป็นไรหรอกแม่ฟ้าเนาะ ไปเร็วไปเร็ว เด้อมาเด้อ เนี่ย แม่ลูกคู่นี้เนาะ เป็นไรแม่ฟ้า มาเร็วมาเร็ว มาพี่รุ่งกลับบ้านมาเร็ว มาเด้อมาเด้อจะพากันอยู่ป่าหรือไงนี่ แม่แสนรักแม่ฟ้าใส่น้องดวงไปแล้วนะมาเร็ว มาเร็วพี่รุ่ง มาเร็ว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  อืมอืม อย่าพากันเข้าป่านะ อย่าเพิ่งพากันเข้าป่าไปนะ